จ้าเอพี่น้องจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตผักปังพี่น้องจ้านี่เป็นผักปังแดง รุ่นแรกของสวนพี่น้องจ้ารุ่นลูก รุ่นแรกของสวน นั่นก็คือรุ่นที่ลาเพาะเม็ด แล้วอีหลากระแจกและกระแถมพี่น้องไป พี่น้องปลูกแล้วเป็นจังไดแน่รุ่นที่อีหลาแถมต้นใหญ่ต้นงามไปเนาะมาคอมเมนต์สู่อีหลาฟังแน่บ่สั่นกะมาแอดอีหลาไปเบิ่งแน่เด้อว่าเป็นจังไดรุ่นเดียวกันพี่น้องจ๋ารุ่นนี้กับรุ่นที่ลาแจกพี่น้องไป ทั้งเบิดประมาณ สามสิบ หรือ ห้าสิบ ชุดนะคะ ให้ชุดละสามต้นที่ลาแจกไปน่ะ ให้บ้านละสามต้นถ้าปานนี้ก็คือสิงามปานนี้แล้วเนาะ อันนี้ลาปลูกให้เพิ่นเลื่อยขึ้นไปน้ำเชือกพี่น้องจ๋ากะว่าให้มันเสมอกับอ่าหน้าเอิกหรือว่าเพียงหัวอีหลาก็จะตัดยอดให้เพิ่นแตกออกจากด้านข้าง เดี๋ยวลาพาเบิ่งว่าอันเป็นจังไดมาเดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งพี่น้องจ๋าต้นเพิ่นก็บ่ค่อยเสมอกันเด้อพี่น้องนี่ เป็นผักปลังสีแดงนะคะ ยอดใหญ่ต้นอวบมากนะคะ พี่น้องหลายๆคนเพิ่นสอบถามเม็ดพันธุ์เข้ามาตอนนี้เม็ดพันธุ์ของทางสวนบ่ทันมีเด้อพี่น้องจ๋าตอนนี้ยังไม่มีเมล็ดพันธุ์นะคะ ถ้ามีก็สิเป็นกิ่งชำแต่ว่าอีหลาบ่แนะนำนะคะ เพราะว่าหยังเพราะว่ามันขนส่งยากพี่น้องจ๋า ถ้าผู้ใดปลูกแล้ว อันงามหรือว่ารอดหรือบ่รอดมาคอมเมนต์สู่กันฟังเด้อพี่น้องจ๋า ถ้าติดตามตอนต่อไปว่าถ้า ผักปังเลื่อยขึ้นมา ข้างบนนี่จนเต็มสีงามซ้ำใดพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดใจกดติดตามไว้เด้อเดี๋ยวอีหลาสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเบ้ย เบิ่งทีล่ะระยงระยาง สวยงามมากพี่น้อง รอจินตนาการเบิ่งว่าถ้าเพิ่นเต็มนี่สิสีงามซ้ำใด